สวัสดีจ้า Rattana คนสกลจ้า Rattana กับพาลูกๆออกมา เล่นค่ะเล่นข้างนอกมันออกแดด วันนี้แดดออกก็เลยพาลูกออกมาเล่นหน้าบ้านจ้ะ ลูกก็มาเล่น มารับเอาแสงแดดจ้ะ เอาแสงแดด เมื่อไรท่าลิดนะลืม <laughs> เดี๋ยวเข้าไปค่อยจิท่า พาลูกมานั่งเล่นสักพักก่อนจ้ะก็จะพาลูกสาวเข้าบ้าน ให้เปิดประตูบ้านเปิดประตูหน้าต่างอิหยังทุกห้อง ให้มันอันล่มจ้ะล่มระบาย อืมพากันไข่หลาย อืม มันสิได้มี หรือ สิบ่ได้ไข่ นอนกินไอติมนั่น เลี้ยงตาอาบเหลืองติลูก อืมอืม เรียกกัน พาลูกออกมาเล่นบ้างจ้ะ
Jag måste bara dricka vatten.
เดี๋ยวจักหน่อยก็พาเพิ่นเข้าบ้าน สักพักก่อนจ้ะ อืม เดี๋ยวเข้าไปก็กินยา แต่บ่ได้ไอ เอียดิเพิ่นก็ วาดรูปเลย สาวเอียดิก็นั่งเล่นอยู่นี่จ้ะ สาวเอียดิ เพิ่นก็ วาด
Jag behöver inte.
สาวเอียดิก็วาดรูปเล่น นั่งเล่นอยู่ถนนนั่น
Mm. En trappa.
อืม พาเพิ่นออกเล่นข้างนอกกันจะข้าวจ้ะ อืม อืมก็เล่น อืม ไข่เบิดเฮียนจ้ะ Rattana เนี่ยบ่ได้ไข่ แต่ว่าลูกๆไข่ อืม
Jag la tillbaka för att den, den var inte så där.
อืม มันก็มานั่งเล่นจั่งซี้กันล่ะจ้ะ มีแดดออกมื้อนี้ทางสวีเดน สวีเดนแดดออกมื้อนี้ พอนั่งอยู่จ้ะ อุ่นๆ พอนั่งอุ่นๆแดด <laughs> กับลูก ก็ใส่เสื้อนำเด้อจ้ะ ใส่เสื้ออุ่นนำ อืม ลม พออุ่นๆจ้ะ เอา อืม
Nu ska jag hålla till det.
อืม
Jag är gul.
ก็ยกมานี่เลยสิลูก ยกมานี่
Okej.
อืม
Det fick fel färg.
อืม
Det fel färg.
ก็เล่นกับลูกก่อนจ้ะ
Jag får baka här.
อืม
Det var gul.
อืม
Att måla. Eh, kyckling. Mer är här.
นั่นน่ะเพิ่นก็กินไอติม น้องๆก็เล่นวาดรูป สาววาดรูป
Jag behöver göra cirkel.
อื ม
Ja, hjälp! Det finns hår inne i min mun.
อืม
Jag kan sitta.
ลูกจ้ะอืมสิตาน่ะลูก สิตา เข้าบ้านก็สิอาบน้ำอุ่นๆให้เพิ่นจักหน่อยจ้ะ มื้อนี้ลูกสาวก็ไข้แน่ เหลือไอบ่ทันน่ะแล้ว แต่ว่าไข้บ่มีไข้จ้ะ แต่ว่าไอยังเหลืออย่างไออย่างเดียว อืม
Blå öga.
อืม พาลูก
Orange.
อืม อืม ลมจ้ะ ลม ลมเย็นเย็นอุ่นอุ่น นั่งอาบแดดก่อนจ้ะ ให้มันอุ่นอุ่น <laughs> ลูกสิได้เซาไข้ อืม ลูกสิได้เซาไข้ อือ อ๋อจ้ะ มื้อนี้เป็นวัน มื้อนี้เป็นวันพระเยซู อั่น ไม้กางเขนน่ะจ้ะ ที่เขาเอาเพิ่นไป อั่น ใส่ไม้กางเขนนะจ้ะ มื้อนี้วันของเยซูจ้ะ <coughs> มื้ออื่นโพสจ้ะ มื้ออื่นโพสเอกจ้ะ มื้ออื่นที่รัตนาใส่ไข่ อั่น ใส่กล่อง อั่น ใส่กล่องเอกกล่องไข่น่ะจ้ะ ใส่ช็อกโกแลตอิหยังไข่น่ะจ้ะ มีตัวเอกตัวหยังน่ะ มื้ออื่นลูกค่อยสิได้ เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยล้างทีเดียว อืม มื้อนี้วันเยซู ไม้กางเขน มื้อนี้วันเยซู อืม
แต่พี่ไม่เก็บราฉัน
อืม อืม มานั่งเล่นกับลูกๆ อืม เพิ่นยังไออยู่จ้ะ ไอบ่นั่นแล้ว
ก็ได้
อืม อุ้ยอุ้ย อืม
เสียแล้วไหม
อืม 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 มองไม่เห็นมันก็ต้องวาดด้วยนะ
ไปเดี๋ยวไปก็
อืม มองไม่เห็นเลย มาเส้นให้แกมา อืม วาดรูป
อี อี
วาดรูปจ้า อีกคนหนึ่งก็นอน <laughs> นอนอาบเหลือง <laughs> อืม ก็เล่นกันจั่งซี้ล่ะจ้ะ ลูกๆก็ได้ อืม เหลี่ยมตา เหลี่ยมตา อืม เหลี่ยมตาสาวเอียดิต
Mina händer.
อืม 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 อืมวางตรงนี้ล่ะ อืม
Mommy,
อืม
took some of it. Um, no.
อืม
Jag förstod Elin. Åh nej, mina byxor!
อืม หนูไอมากอยู่ อย่าเพิ่งกินเยอะ
Um, varför tog Elin mycket glas?
โอ้หุ่นเอานั่นไปเก็บหุ่นไม่ชอบหุ่นเอาไปไว้ที่เดิม
Men hon tog fortfarande mycket glass.
อืม ก็ไปเลือกเอาที่ตัวเองชอบอะเนาะ
Mamma färdig.
อืม สวยสวย อืม หน้ากับป้าลูกออกมานั่งเล่นก่อนจ้า เอาลืมเอาหยังก่อน เอาความไข่ออกไป ปิวไปจ้ะ เออ อาบ พาลูกนั่งเหลืองจ้ะ นั่งฮ้อน ซูนมื้อนี้ซูนทางสวีเดนซูนเหลืองจ้ะ ร้อนสบายพอดีนั่งจ้า ทางสวีเดน อืม ลูกกับไข่ใกล้สิไข้แน่แล้วจ้ะทุกคน อืม ไหนยายดิษขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม Rattana กับลูกสาวยายดิษด้วยจ้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ